จะใช้แนวทางตรงนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ของเราเอาไว้
การทำความเข้าใจกับชาวบ้านยากไหมคะ เพราะว่าเรามีตั้งกี่ครอบครัวล่ะ ตั้ง
87 หรือ 70เท่าไหร่
ถ้าหากว่าเป็นสมาชิกก็200กว่า
200 กว่า ค่ะ
236 คนต่อครอบครัวน่ะ
ค่ะ
โดยประมาณก็
อ่า
180นะตอนนั้นผมส่งข้อมูลไป
ค่ะ
180 ครอบครัวในพื้นที่
แต่แปลงมันแค่ 80
80กว่าแปลง
คือเขาแบ่งให้ลูกหลาน
กว่าแปลง
ย
อยู่กันั
งอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ของพ่อแม่อยู่ยังไม่มีชื่อ
ค่ะ มันยากไหมที่จะให้คนอื่นเห็นคล้อยกับเรา เพราะว่าอย่างที่พี่ก็บอกว่าทุกคนก็มีหนี้มีสิน แต่มาบอกมาชวนเขาว่าจัดเป็นโฉนดชุมชนเถอะไม่มีสิทธิ์ขายนะ แต่มีสิทธิ์ทำกิน หรือว่าอยู่ต่อไปได้เรื่อย
ที่จริงว่ายากก็ไม่ยากแต่เขาก็ไม่เข้าใจระเบียบเรื่องแนวทางมากกว่า
ๆค่ะ
แล้วคำว่าโฉนดชุมชนก็ ถ้าพูดหลักๆโฉนดชุมชนโฉนด ชาวบ้านจะงง
ค่ะ
เอาเราสู้เราจะเอาโฉนดแล้วบอกโฉนดมันจะมาแปลงมันกลายเป็นและโฉนดที่ให้เราดูตรงเมื่อกี้มันไปไหน
ค่ะ
แล้วทำไมถึงจะเอาโฉนดตรงนี้มา ไอ้โฉนดชุมชนนี่หน้าตามันเป็นไง
เพราะถ้าเป็นโฉนดชุมชนนี่ไม่มีใครได้เอากลับมาไว้ที่บ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมมันต้องเป็นของรวม
ไม่มันเป็นคำเรียกนะถ้าหากในฟังเข้าใจผมบอกชาวบ้านว่าไอ้คำว่าโฉนดชุมชนเนี่ยไม่ใช่โฉนดตาคุดเพราะไอ้โฉนดตาคุดเนี่ยมันมาจบแค่สหกรณ์แต่เราเอาถ้าให้ผมเรียกผมจะเรียกไอ้โฉนดชุมชนนี่ว่าเป็นกฎหมายชุมชนมากกว่าหรือระเบียบในชุมชนมากกว่า
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันเป็นข้อบังคับเป็นกติกาของชุมชน
ค่ะ
ซึ่งรัฐเขาช่วยร่างเอามาให้เรารักษาพื้นที่แค่นั้นเอง
อ่า
แล้วทีนี้เราก็เอาระเบียบ ของไอ้โฉนดชุมชนเนี่ยถ้าผมพูดกับชาวบ้านบอกไอ้กฎของชุมชนกฎหมายของชุมชนเอามาให้ดูแล้วมันไม่ต่างอะไรกับข้อบังคับหรือระเบียบของสหกรณ์
อืม
ซึ่งชาวบ้านก็โอเคไม่ต้องทำตัวอะไรมากคือว่าทำเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ระเบียบของโฉนดชุมชนกับระเบียบหรือข้อบังคับของสหกรณ์มันก็ล้อด้วยกันไปได้เลย
อืม
ที่มันแตกต่างก็คือหนึ่งที่ผลดีกับเรากับสมาชิกก็คือหนึ่ง เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเก่าเราจ่าย
ค่ะ
แล้วก็สองก็คือว่า ถ้าเราไม่เอาพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนสหกรณ์บอกถ้าคุณไม่อยากจะอยู่คุณก็คืนสหกรณ์แต่สหกรณ์ไม่มีค่าตอบแทนแต่ถ้าระบบโฉนดชุมชนเขามีค่าตอบแทนให้เราสามารถตัดสินใจในพื้นที่ได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ถ้าเราไม่เอาเราจะไปให้คนอื่นไม่ได้เราต้องเอามาคืนสหกรณ์และสหกรณ์ก็จะจ่ายค่าตอบแทนไปเพราะว่าซึ่งสมาชิกหลายๆคนที่ อยู่ในพื้นที่ไม่มีที่ทำกินก็เยอะ
อ๋อ
แทนที่จะให้คนนอกเข้ามามันก็เข้ากับตีกรอบ
ก็คือ
แบ่งปันในกลุ่ม
ได้มีการทำความเข้าใจร่วมกันเห็นคล้องต้องกันแล้วว่าแบบเนี้ยน่าจะดีแน่ๆ
ครับ น่าจะดีแล้วก็หลักๆใหญ่ๆคือว่าเราขายไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
รัฐก็ไม่ต้องเวนคืนอันนี้คือจุดใหญ่จุดหัวใจที่เราโอเค รัฐบาลไม่ว่าจะชุดไหนจะเวนทีที่ตรงนี้ไปไม่ได้ เราไม่เมื่อเราไม่พวกเราชุมชนเราทั้งหมดไม่ต้องการจริงๆถึงจะไปคืนเขา
อืม
อันนี้คือ
ค่ะ
ชุมชนต้องตัดสินใจเองไม่ใช่รัฐมาตัดสินใจว่าจะต้องเอาที่ตรงนี้ไป
คุณผู้ชมคะดิฉันยังคงคุยอยู่กับเรียกว่าแกนนำชุมชนก็ได้นะคะเป็นแกนนำชุมชนคลองโยงในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะพวกเขาร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมมือกันที่จะทำให้ชุมชนของพวกเขาสามารถได้รับโฉนดชุมชนเป็นที่แรกของประเทศไทย หลายคนคงจะตั้งคำถามค่ะว่า เอ๊ะแล้วขั้นตอนในการที่จะให้ได้มาซึ่งโฉนดชุมชน เมื่อสักครู่ก็บอกแล้วว่าเรารวมตัวกันเรา ตั้งตัวที่จะ ให้ได้สิ่งนี้มาตั้งแต่ปี 2550 50 51 ใช่ไหมคะ ขั้นตอนมันทำยังไงกันบ้าง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เริ่มต้นก็คือว่า เราย้อนกลับไปปี 19ซึ่งตอนนั้น ปี 50 ถ้ารักเข้ามาอันนี้ก็คือว่า มันทำให้พวกเรารู้ว่าความเป็นธรรมของเราไม่ได้รับซึ่งเรา
ปี 50 รัฐนี่คือหน่วยงานไหนและเขาเข้ามาพูดว่าอะไรคะ
ที่จริงพื้นที่ตรงนี้มันเป็นการดูแลของกรมส่งเสริมมาตั้งแต่ปี 19 และกรมส่งเสริมพยายามบอกเราว่า
ค่ะกรมส่งเสริม การเกษตรค่ะ
สักวันหนึ่งซึ่งนั้นเคยพูดว่า พ่อบอกว่า
พ่อบอกว่าอะไรนั่นอะ
เราจะว่า มี
เราทำไปผ่อนส่งไปแล้วเดี๋ยวจะได้เป็นของเรา เป็นที่ส่วนตัวของเรา
เพราะว่ากรมส่งเสริมมาบอกพ่อไว้
บอกว่าใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่งมาปี 50
หลายปีนะ
ก็มีการส่งตั้งแต่ปี 19 มาปี 50ความหวังที่ชาวบ้านรอคอยมันหายเลย
ค่ะ มันริบหรี่ลงเรื่อยๆค่ะ
มันหายเลยชัดเจนเลยเพราะว่ากรมส่งเสริมได้ส่งที่ให้กรมธนารักษ์ ทีนี้ชาวบ้านก็เริ่มมึนละเริ่มงงแล้วว่าอยู่ๆทำไมถึงส่งที่คืน
อ๋อ
แล้ว ไอ้
แสดงว่าเรารู้ขั้นตอนความเป็นไปกันตลอดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินผืนนี้เหมือนกัน
ครับรู้
เขาก็มารายงานเรา
ก็ไม่ บ
ไม่
างข้อก็ไม่เคย